สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง โอ้เบิ่งแหน่ ไข่เน้นๆจุกๆเลยค่ะ ไข่มดแดงตรงๆคือเก่าค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีอัน สลัดค่ะ ผักแกล้มสลัดแล้วก็สิมีน้ำพริกข่าเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวนำน้อยหนึ่งค่ะ ก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการกินกับเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง มาค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้อง ยาวเลยค่ะ น้ำพริก ได้กินแกงหน่อไม้โดนแล้วพี่น้องซั่วสิหาหน่อไม้สดได้ แซ่บ ไข่มดแดงมันคือเก่า หน่อไม้ใส่น้อยหนึ่ง แกงข้นๆเลยค่ะพี่น้อง ครับ หน่อไม้สด ครับ มักคักไข่มดแดงพี่น้อง สุดยอด แซ่บ แซ่บคัก มาเลยค่ะเด้อพี่น้อง สุผู้สุคนค่ะมากินข้าวแซ่บๆนำกัน FC สุผู้สุคนค่ะ ตักคำใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ ไข่เน้นๆค่ะ แซ่บมาก ลูกพริกหวาน พี่น้องเมืองไทยนะ จะอ่อนไข่มดแดง งาม มันตรงนะ มันพี่น้อง ตักคำยังไงดูค่ะ แกงหน่อไม้แซ่บมากเลย ถ้ามีอัน อิหยังก็ อิหยังเนาะ ปลาหมึก ปลาหมึกแห้งค่ะพี่น้อง ใส่น้ำนี่แซ่บค่ะเลยกับจิหล่อ จิหล่อ แกงใส่กัน ไข่ขาวจานผ่านอยู่พี่น้อง มัน แซ่บ แซ่บมาก พอละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โรสแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ